คุณกำลังมองหาเงินก้อนที่อนุมัติไวอยู่หรือเปล่าครับ สินเชื่อในวันนี้นะครับเป็นเงินก้อนที่อนุมัติไวนะครับถ้าอนุมัติแล้วนะครับเงินก็จะโอนเข้าบัญชีของคุณเลยครับตัวนี้เป็นสินเชื่อถูกกฎหมายแน่นอน 100% นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกให้กับผู้ชมในวันนี้นะครับเขาให้วงเงินสูงนะครับครอบคลุมทุกภาระค่าใช้จ่ายของคุณครับโอนเงินทั้งก้อนเข้าบัญชีออมทรัพย์ที่คุณแจ้งไว้นะครับวงเงินอนุมัตินะฮะสูงสุดไม่เกิน 5 เท่าของรายได้คุณครับยึดจากรายได้เฉลี่ยต่อเดือนของคุณนะครับโดยที่อนุมัติสูงสุดไม่เกิน 2 ล้านบาทครับแล้วอีกจุดเด่นของเขานะครับผ่อนสบายได้นานสูงสุดถึง 72 เดือนครับจากรายละเอียดที่ว่าไปตะกี้นะครับสนใจไหมครับถ้าสนใจไปติดตามชมเนื้อหากันต่อเลยครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety นะฮะช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะฮะหรือกดติดตามรูปกระดิ่งจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆเกี่ยวกับสินเชื่อและการเงินต่างๆในครั้งต่อไปครับสินเชื่อส่วนบุคคลลักษณะเงินก้อนโอนเข้าบัญชีคุณในวันนี้นะครับที่อนุมัติไว้ด้วยนะครับวันนี้เขาก็คือสินเชื่อส่วนบุคคล Cash to Go นะครับจากธนาคาร TTB นี่เองหรือว่าทหารไทยธนชาตนี่เองครับคำโปรยของเขานะครับเขาบอกว่าไม่ว่าอุปสรรคของคุณจะใหญ่จะเล็กจะน้อยแค่ไหนนะฮะ Cash to Go เขาพร้อมตอบโจทย์แก้ไขทุกปัญหาให้คุณติดปีกเบาสบายกว่าเดิมนะครับพอฟังแล้วรู้สึกคล้อยๆเคลิ้มๆยังไงใช่ไหมครับเรามาดูเนื้อหากันดีกว่าครับสินเชื่อตัวนี้นะฮะสมัครได้ทั้งพนักงานประจำแล้วก็เจ้าของธุรกิจนะครับนี่เลยครับที่เขาประชาสัมพันธ์ไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวงเงินสูงสุด 5 เท่าของรายได้หรือไม่เกิน 2 ล้านบาทนะครับแล้วก็เลือกผ่อนได้นานสูงสุดถึง 72 เดือนครับอีกทั้งยังสามารถรับส่วนลดดอกเบี้ย 2% ต่อปีนะครับเมื่อใช้คู่กับผลิตภัณฑ์ที่เขากำหนดครับแล้วก็สมัครง่ายอนุมัติไวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับแล้วอย่างที่แบงก์ชาติกำกับมานะครับกู้เท่าที่จำเป็นแล้วจ่ายคืนไหวนะครับดอกเบี้ยเขา 17-25% ต่อปีครับมาดูคุณสมบัติผู้สมัครของสินเชื่อตัวนี้กันนะครับสำหรับพนักงานประจำก่อนละกันพนักงานประจำข้าราชการหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจสมัครได้ครับอย่างแรกอายุ 20-59 ปีนะอย่างที่2นะครับรายได้นะครับเอาเฉลี่ยรวมๆเลยนะฮะต่อเดือนนะครับผม 20,000 บาทขึ้นไปครับโดยในนี้เขาขอเนื้อตรงที่เงินเดือนกับรายได้ประจำเนี่ยเอา 10,000 บาทขึ้นไปนะครับนอกนั้นสามารถมีทั้งคอมมิชชั่นหรือว่า OT ต่างๆอะไรที่เป็นรายได้อื่นๆมารวมได้นะครับให้รวมๆแล้วเกิน 20,000 บาทขึ้นไปครับแต่ลูกค้าคนไหนนะครับที่เป็นลูกค้า TTB เขาอยู่แล้วนะครับกลุ่มที่เข้าเงื่อนไขธนาคารหรือกลุ่มที่รายได้เงินเดือนเข้าผ่าน TTB นะครับตรงนี้อาจจะเข้าเกณฑ์ธนาคารข้อนี้เขาได้นะครับโดยที่รายได้ของเขาเกณฑ์อยู่ที่ 15,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปก็พอครับสุดท้ายอายุงานนะครับตามเกณฑ์เขาเลยอายุงาน 4 เดือนขึ้นไปก็สมัครได้แล้วครับ ส่วนในเรื่องของเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระนะครับเขามีคุณสมบัติดังนี้ครับข้อแรกเลยอายุ 20-59 ปีนะครับส่วนข้อถัดมานะครับรายได้รวมๆเฉลี่ยต่อเดือนนะครับเขาขอ 30,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนครับแต่ก็อีกเช่นกันนะครับถ้าคุณเป็นลูกค้าปัจจุบันที่เข้าเงื่อนไขธนาคารเขานะครับเป็นประเภทที่เดิน TTB บ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆนะครับเกณฑ์รายได้ของอาชีพนี้เขาอยู่ที่ 15,000 บาทขึ้นไปต่อเดือนครับและสุดท้ายนะเขาบอกว่ากิจการปัจจุบันของเราเนี่ยเขาขออายุกิจการนะครับ2ปีขึ้นไปครับสุดท้ายในหัวข้อของเอกสารการสมัครนะครับยากง่ายแค่ไหนมาดูกันครับ อย่างแรกเลยมาดูเรื่องของพนักงานประจำนะครับนี่เลยครับ1นะครับใช้สำเนาบัตรประชาชนครับถัดมานะครับใช้สำเนาหรือว่าต้นฉบับของสลิปเงินเดือน1เดือนนะฮะเอาย้อนหลังไม่เกิน1เดือนกรณีถ้าไม่มีสลิปเงินเดือนทำยังไงเขาบอกก็ให้ใช้หนังสือรับรองเงินเดือนนะครับที่ออกมาแล้วไม่เกิน2เดือนครับถัดมาใช้สำเนา statement การเดินบัญชีย้อนหลังเอาแค่เดือนเดียวนะครับแต่ให้เห็นตัวเลขยอดเงินที่รายได้เข้านะครับและถัดมาเขาบอกกรณีที่คุณนะฮะมีรายได้อื่นๆเพิ่มเติมขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นคอมมิชชั่นนะครับหรือว่า incentive นะครับหรือว่าค่า service charge ค่าบริการพวกนี้แหละหรือค่า OT ค่าเวรค่ากะค่าเบี้ยขยันต่างๆนะครับถ้ามีเอกสารตัวนี้มายืนยันนะครับให้แนบไปด้วยครับผมเขาก็จะเอารายได้เหล่านี้ไปเฉลี่ยตบเข้าให้รายได้ต่อเดือนของเราทำให้ดูรายได้สูงขึ้นทำให้มันง่ายต่อการอนุมัติมากขึ้นครับถัดมาใช้สำเนา statement ย้อนหลัง6เดือนครับแล้วในส่วนของเจ้าของกิจการยากง่ายแค่ไหนนะครับมาดูเอกสารที่เขาใช้กันนะครับอย่างแรกเลยสำเนาบัตรประชาชนเช่นกันนะครับอย่างที่2นะครับสมมติคุณเป็นกรณีบริษัทนะครับให้ใช้สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนบริษัทนะครับอายุไม่เกิน3เดือนครับแล้วก็สำเนาบัญชีรายชื่อผู้ถือหุ้นที่ไม่เกิน3เดือนครับและถัดมาถ้าคุณเป็นกรณีห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือหจก.นะฮะให้ใช้สำเนาหนังสือรับรองการจดทะเบียนห้างหุ้นส่วนจำกัดนะครับอายุไม่เกิน3เดือนนะครับแล้วก็ถัดมาถ้าคุณเป็นกรณีเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระให้ใช้สำเนาใบทะเบียนพาณิชย์หรือทะเบียนการค้าหรือสัญญาว่าจ้างธุรกิจนะครับไอ้เรื่องตัวสุดท้ายเนี่ยผมเจอบ่อยๆส่วนมากจะเป็นอาชีพพวก รถร่วมขับรถร่วมนะครับส่งของพวกนี้ก็จะมีสัญญาจ้างนะครับกับทางบริษัทต้นสังกัดครับสามารถใช้ตัวนี้ก็ได้ครับแล้วถัดมานะครับใช้สำเนา statement นะฮะที่เงินเราหมุนเวียนในธนาคารนั้นๆนั่นแหละเอา statement ตัวนี้ย้อนหลัง6เดือนครับ เท่านี้แหละครับก็จะเป็นเรื่องของเอกสารของเจ้าของกิจการหรืออาชีพอิสระนะครับผมยังไงก็ขอให้คลิปนี้เป็นตัวเลือกตัวหนึ่งนะครับที่ทำให้ผู้ชมช่องนี้ได้เสริมสภาพคล่องได้นะครับผมมาถึงหัวข้อสุดท้ายแล้วถ้าวิธีสมัครทำยังไงนะฮะเช่นเคยนะครับเราจะสมัครที่สาขาก็ได้นะหรือจะสมัครที่หน้าเว็บไซต์ของ TTB เขาก็ได้นะครับและสุดท้ายเช่นเคยนะครับถ้าไม่อยากไปกดเองเจอสินเชื่อมิจฉาชีพหรือสินเชื่อปลอมของยี่ห้อนี้เขานะครับผมก็คัดกรองลิงก์สมัครนะครับคุณกรอกเสร็จยังไงนะครับพอเจ้าหน้าที่เข้ามารับเอกสารไปแล้วนะฮะเราก็รอผลอนุมัติส สบายๆนะครับ ขอให้ผ่านทุกคนนะครับ ลิงก์นี้เช่นเคยนะฮะผมก็จะแปะไว้ในช่องคำบรรยายคลิปนะครับหรือว่าช่องคอมเมนต์จะแปะไว้ให้ครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้นะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือกดติดตามรูปกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารคลิปต่อไปครับ แล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสแล้วก็วันเสาร์นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้เปปเปอร์ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ